บันเทิงรายวันสวัสดีครับ พระเอกสุดหล่อณเดชน์ คูกิมิยะเผยเบื้องหลังธี่หยดกับฉากเดือดสุดๆ ทุ่มเทจนสว่างคาตา สุดยอดจริงๆครับ กับการกวาดรายได้ทั่วประเทศไปถึง 200 ล้านบาทสำหรับภาพยนตร์ธี่หยดหลังจากเข้าฉายเพียง 4 วัน และมีแววพุ่งทะยานไปอีกเรื่อยๆ สร้างโดยเมเจอร์จอยฟิล์มเป็นกิจการร่วมค้าของ BEC World ช่อง 3 และ M Studio ของ Major Cineplex Group โดยผู้กำกับทวีวัฒน์ วันทา ล่าสุดวันที่ 29 ตุลาคม ทางด้านณเดชน์ คูกิมิยะ ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเผยภาพเบื้องหลังพร้อมข้อความบอกว่า สว่างคาตา หนึ่งในคิวถ่ายที่เดือดสุดของธี่หยด ณ ไร่ข้าวโพด 6 โมงเย็นถึง 6 โมงเช้า เพื่อ 1 ฉาก อย่าลืมไปดูกันนะครับ ว่าเดือดแค่ไหน ธี่หยด มื้อนี่ทุกโรงภาพยนตร์ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างชื่นชมจำนวนมากเลยทีเดียว ขอบคุณครับ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ